สวัสดีค่ะน้องเจ้าจันจากช่องเจ้าจันทรานะคะ วันนี้น้องจะโชว์แก้รูบิคให้กลับมาเป็นแบบนี้ค่ะ
เยี่ยมมาเดี๋ยวป๊าป๋าทำเละให้ก่อนนะจะได้รู้ว่าเละจริงๆไม่ได้น้องไม่ได้เตรียมไว้อะไรอย่างนี้นะ ไม่เละทำไม่เละทำเละทำไม่เละทำไม่เละ น้องใช้เวลาฝึกนานไหมครับรูบิกตัวนี้
ไม่อะค่ะ
ตอนนี้เล่นได้เท่าไหร่ครับสถิติน้องอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
1ค่ะ
หนึ่งอะไร1 วินาที
เปล่าค่ะ2 นาที
ป๊าป๋าเชื่อว่าน้องสามารถแก้ภายใน1 วินาทีได้อ่ะไหนโชว์วิธีการแก้อย่างเร็วให้ดูก่อนนี่อ่ะเละหมดแล้วนะโอเคดูนะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เอาเลยแก้1 วินาที1 2 3เฮ้ยปิ้งเฮ้ยโอ้โห อ้าวนี่ก็แก้ไม่ได้จริงนี่นะนึกว่าแก้ได้จริง
ได้
ได้เหรอ
เฮ้ยหยอกหยอกหยอก
ไหน โอ้ อันนี้เป็นมุกเฉยๆแต่เล่นจริงเนาะมาเรามาดูกันว่าเล่นยังไงอธิบายด้วยนะเผื่อบางคนไม่รู้จะได้แบบเฮ้ยดูไปด้วยกัน
ก่อนอื่น ถ้าใครยังเล่นไม่เป็นเพิ่งเล่นได้ใหม่ๆก็ทำขาวล้อมเหลืองก่อน
ยากไหมครับตรงนี้
ไม่ยากค่ะมันง่ายมากเลย แค่แบบนี้ขาวล้อม
โอ้
เหลืองก็คือเป็นบวกแบบนี้
โอ้ แล้วขั้นตอนต่อไปคือ
ก็คือให้ตรงเซนเซอร์ลง center แล้วก็หมุนลงหมุนลงหมุนลงแล้วก็หมุนลง เสร็จแล้วขาวล้อมขาวต่อไปก็ทำขาวเต็มค่ะดูนะคะว่าขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงง่ายขนาดไหน
โอ้ ฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะดูไม่ทันเลย เร็วจัง โอ้ ว้าว
ขาวเต็มแล้วเก็บแถว2ได้ค่ะ
โห การเก็บแถวสองทำยังไงคะลองอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
การเก็บแถว2ก็คือ อย่างมีตัวนี้ใช่ไหมคะเล่นตัวที่ไม่มีเหลืองนะคะ ตัวไม่มีเหลืองใช่ไหมเราก็แค่หมุนเขียวให้ตรงและปิดหนีสีส้มพอข้างบนเป็นสีส้มพอเสร็จก็เพื่อนสีส้มอยู่ทางนี้ก็ใช้ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงค่ะพอเสร็จเก็บขาวก็ ตัวที่ติดกับขาวเป็นส้มแล้วก็หมุนมาให้ตรงส้มพอเสร็จก็ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลง
โอ้โอเคไปต่อเลยลุยวู้ฮะใกล้เสร็จแล้วเนี่ยสองแถวแล้วเนี่ย
เก็บแถว 2เสร็จแล้วค่ะ
ว้าวไปต่อไปต่อไปต่อ
ต่อไป เรามียูแบบนี้แล้วใช่ไหมถ้าเกิดยังไม่มีก็ทำขวาลงบนขวาหน้าซ้ายบนซ้ายหน้าขวาขวาขึ้น2รอบแต่นี้ทำรอบเดียวก็จะได้บวกเลย ขวาลงบนขวาหน้าซ้ายบนซ้ายหน้าขวาขวาขึ้น
ไหน
เป็นโบ
โอ
โบ้ต้องทำหลายครั้งหน่อย
ตรงนี้ใช้สูตรอะไรคะ
ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้าย2รอบขวาลง ก็เป็นบวก
เย่ต่อเลย
ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้าย2รอบขวาลงเป็นปลามีเหลือตรงนี้ก็ทำทีเดียวเหลือก็จะเต็ม
ว้าว
ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้าย2รอบและขวาลง
ว้าวเหลืองเต็มแล้วจริงด้วย
ทีนี้ก็มีหน้าเต็ม1หน้าแล้วแต่ว่ายังไม่มีก้ามปู ก้ามปูก็คือ2ตรงนี้จะเป็นเหมือนกันก็หมุนให้ตรง ยังไม่มีก็แปะไปก่อนก้ามปูแปะฝ่ามือขวาเล่นหน้าขาวแต่ถ้ายังไม่มีก็แปะอันไหนก็ได้แล้วก็เล่นหน้าขาว นี่ค่ะ มีหน้าเต็มแล้วแต่ยังไม่มีก้ามปูก็ทำไปเรื่อยๆ
เอานับเต็มก็ได้เอานับเต็มเข้าหาตัวแบบฝ่ามือมันจะได้ง่าย
ก็ต้อง ขวา ขึ้น2ครั้ง แล้วก็ล่าง2ครั้งพอเสร็จก็ขวาขึ้นบน ซ้ายขวาลงแล้วก็ล่าง2ครั้ง แล้วก็ขวาขึ้นบนขวาแล้วก็ขวาขึ้น มีก้ามปู4อันก็หลัง
ว้าว
2ไปทางไหนก็ได้เพราะยังไม่มีหน้าเต็มปึ๊กซ้ายขึ้นขวาขึ้นหลัง2ซ้ายลงขวาลงปึ๊บหลัง2มีหน้าเต็มเอาหน้าเต็มเข้าหาตัวหลัง2และ ปึ๊บซ้ายขึ้นขวาขึ้นหลัง2ซ้ายลงขวาลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บทาดา
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยไหนวนดูรอบๆสิ ว้าวเก่งจังเล่นไปพูดไปได้ด้วยที่ป๊าป๋าเล่นไปพูดไปแบบน้องนี่ป๋างงนะเนี่ย
ไหนลองดูสิ
อู้เดี๋ยวค่อยทำในช่องป๊าป๋าเก่งมากเก่งมากนี่ใช้เวลาฝึกนานเท่าไหร่นะ
ประมาณ เดือนหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งนะ เดือนอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง้
อู ค่อยๆฝึกไปทีละนิดใช่ไหมเย่เก่งมากโอเคเห็นไหมน้องก็จะเล่นได้
ตอนเช้าน้องก็ทำแล้ว
น้องก็จะเล่นได้เพื่อนๆทุกคนก็ต้องเล่นได้เนาะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนทุกคนที่ดูไปฝึกรูบิกกันแล้วเล่นให้สนุกเนาะ
แล้วก็กดไลค์ช่องเจ้าจันทราและช่อง 55 Infinity ด้วยนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก โอเค
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เยี่ยมเก่งมากเลยลูกใครเนี่ย ลูกป๋า
ลูกแม่